ราคาจากเคยแข็งโป๊กๆนะคะ เป็นที่นิยมราคาร่วงลง ทำไมเจ้า Vigo Champ ถึงน่าใช้เพื่อนๆ ทราบหรือเปล่าคะ อย่างที่พี่หน่อยเปิดเลยค่ะว่าเจ้า Vigo Champ เนี่ยได้มีการเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนรูปลักษณ์จากเจ้า Toyota Vigo ถัดขึ้นมาเป็น Toyota Vigo Champ สไตล์การแต่งหรือว่าการดีไซน์เนี่ยออกมาเพื่อให้มันร่วมสมัยมากขึ้น และที่สำคัญราคา Toyota Vigo Champ เนี่ยเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วแข็งมาก แข็งจริงๆ ราคา สี่แสนกว่าได้เลยถ้าเป็นตัวยกสูงนะคะ แต่ณวันนี้พิษเศรษฐกิจนะคะทำให้ราคารถมือสองร่วงลงชัดเจนนะคะ ชัดเจนเลยราคาจากเคยแข็งโป๊กๆนะคะ เป็นที่นิยมราคาร่วงลงแต่ความนิยมยังอยู่ เพราะอะไร เพราะเจ้า Toyota Vigo Champ อะค่ะ มันได้ภาพลักษณ์ มันได้สมรรถนะ ในส่วนของอะไหล่การใช้งานประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญคันนี้นะคะของพี่หน่อยเนี่ย ได้ตัวยกสูง ซึ่งการใช้งานขับขี่จะขี่ในเมือง หรือใช้งานต่างจังหวัดก็สะดวกสบายนะคะ และต้องบอกว่าเจ้าน้อง Vigo Champ เนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆในตลาด และราคานะคะพี่หน่อยย้ำเสมอว่าคันนี้พิเศษจริงๆ ใครที่สนใจนะคะ พี่หน่อยให้ราคาพิเศษคันนี้เลยกับเจ้า Toyota Vigo Champ ปี สองพันสิบสี่ ตัว E ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ใช่ตัว J มีบันไดข้างมาพร้อมและพร้อมใช้จริงๆ พี่หน่อยให้ราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า อยากจะซื้อเงินสดไม่มีแวตทุกกรณีนะคะ จบที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ Toyota Vigo Champ สวยๆ ไปใช้ไม่ต้องผ่อนให้เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องผ่อนให้มีแวตซื้อเงินสดสบายใจเป็นของเราโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ